สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ชุมชนคลองลัดภาชีนะคะ ก็วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ได้นำขวดที่ทุกคนได้บริจาคนะคะ มาให้กับชุมชนเพื่อที่จะนำไปทำเป็นเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับในวันนี้ค่ะ
ที่เนี่ยเรามีการดำเนินการจัดการขยะมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 เนาะปีพ.ศ.
อืม
2524 พวกเราก็จะรู้ดีกันว่าช่วงนั้นอ่ะมันปีที่น้ำท่วมหนักเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
พอน้ำท่วมหนักตอนนั้นขยะเนี่ยมันเยอะมาก
อืม
ทำให้ ทางชุมชนเองเนี่ยก็เลยคิดวางแผนร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นก็คือมีเรื่องของการ วางแผนในการจัดการเรื่องของขยะ ที่มันล้นตอนนั้นก็แล้วก็ขยะที่มันลอยมากับน้ำที่มันผ่านมาแล้วมันอยู่ที่ชุมชนเยอะมากคราวนี้
อืม
อันเนี้ยที่น้องๆมาเนี่ยวันนี้ก็คือเรามาต่อยอดอีกนวัตกรรมหนึ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือทำร่วมกับทาง มหาลัยสยามก็โดยคณะพยาบาลศาสตร์ก็ของมหาลัยสยามแล้วก็ธนาคารออมสินเรื่องในโครงการยุวพัฒน์นะครับเราก็มาทำเรื่องของ
อืม
ตัวขวดพลาสติกนำไป เขาเรียกว่านำไปแปรรูปเป็นเม็ดพลาสติกแล้วก็เอาไปสู่ใยผ้านำผ้ามาทำอะไรทำกางเกงทำเสื้อ ทำหมวก
อืม
ผ้าพันคอ แล้วก็มีอะไรกระเป๋า เนาะแล้วก็มีโบติดผม gift shop นะก็เอามาทำเป็น เขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากผ้าที่ทำมาจากขวดพลาสติก วันนี้ก็เลยอันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่ตอนนี้กำลัง เขาเรียกอะไรสร้างรายได้ให้กับชุมชนในการจัดการเรื่องของพลาสติกนะเรื่องของขวดพลาสติกตั้งแต่ ต้นทางเลยนะครับนำไปสู่การมาสร้างนวัตกรรมเพราะว่าแปรนวัตกรรมแปรรูปมาสู่เรื่องของผ้าและนำไปสู่การ สร้างผลิตภัณฑ์ของชุมชนแล้วก็นำไปจำหน่ายต่อเพื่อสร้างรายได้กับชุมชนอันนี้ก็จะเป็นการต่อยอด ของการจัดการขยะอีกรูปแบบหนึ่งในเรื่องของธนาคารขยะรีไซเคิล เนาะ
อยากทราบค่ะว่า เมื่อทำได้เสื้อผ้าออกมาแล้วมีจำหน่ายทางช่องทางไหนบ้างคะ
ตอนนี้เรา มีการจำหน่ายตั้งออกบูธแล้วก็มีเพจของชุมชนเห็นไหมเพจชุมชนก็คือ ชุมชนของรัฐภาชีเนาะแล้วอนาคต น่าจะทำเรื่องของแพลตฟอร์มอ่ะตอนนี้กำลังคุยกันเรื่องแพลตฟอร์มน่าจะทำแพลตฟอร์มในเรื่องของช่องทางการขาย
อืม
เพราะว่าผลิตภัณฑ์เราค่อนข้างเยอะก็จะน่าจะทำแพลตฟอร์มเพิ่มขึ้นต้องมีแอดมินรับแล้วเพราะว่าผลิตภัณฑ์เราหลายอย่าง
ขออนุญาตให้อธิบายคร่าวๆได้ไหมคะว่าการนำขวดพลาสติกไปเป็นเสื้อตัวหนึ่งได้เนี่ยมันมีกระบวนการยังไงบ้าง
คราวนี้ขวดเนี่ยเมื่อเราได้ขวดมาแล้วเนี่ยเราก็จะนำขวดเนี่ยไปสู่โรงงาน คราวนี้กระบวนการเนี่ยเขาจะไปทำเป็นเม็ดพลาสติกแล้วก็ไปทำเป็นเส้นใยด้าย แล้วก็ทำเป็นผ้าออกมาแล้วเราก็ เอาผ้านั้นแหละมาออกแบบ มาคือหมายถึงเราต้องออกแบบไว้ก่อนเนาะออกแบบของลายต่างๆเนี่ย เราก็มาร่วมกันออกแบบตอนนี้ออกแบบร่วมกับทางน้องๆคณะพยาบาลศาสตร์ที่มหาลัยสยามไอ้น้องๆก็มาช่วยออกแบบแล้วเราก็นำไป กระบวนการออกแบบแล้วไปออก pattern ในการตัดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์
อืม
นี่กระบวนการมันก็ประมาณนี้
เรียกได้ว่าชุมชน ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่แบบต้องการที่จะลดขยะแต่คือต้องการที่จะนำขยะตรงเนี้ยมาสร้างคุณค่าให้มันเกิดแล้วก็นำไปสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยใช่ไหมครับ
วัตถุประสงค์หลักเลยนะที่เนี่ยก็คือหนึ่งของเรื่องในเรื่องของการ เขาเรียกว่าการลดผลกระทบ ในเรื่องของขยะกับประชาชนโดยตรง
อืม
เพราะทำให้สุขภาพภาวะชุมชนดี สอง สามก็คือทำให้เกิดรายได้กับชุมชน
อืม
เห็นไหมแล้วก็อย่างสี่เลยหลักสำคัญเลยก็เราก็ได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย เห็นไหม
อืม
แล้วนำไปสู่เรื่องของเป็นพื้นที่ต้นแบบในการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมและสร้างรายได้กับ ชุมชน อันนี้เสื้อหนึ่งตัวเนี่ยใช้ถ้าคำนวณเป็นขวดใช้ขวดประมาณ12ขวด
อืม
แล้วอันนี้ก็ใช้ขวดประมาณ20ขวด หนูใส่ดู ใส่เป็นพรีเซนเตอร์ตรงนี้หน่อย เอาใส่ได้สวมไปเลยสวมไปซ้อนไปเลย เป็นพรีเซนเตอร์หน่อย
แล้วประเด็นไม่ใช่นะผ้าใส่สบายมาก
ใส่สบายนี่นะใส่ไปห้างไปอะไรสบายใส่นอนใส่สบาย
ผ้าดีมากค่ะทุกคน
ผ้าดีผ้าดีเนื้อผ้าดี
ลายน่ารักด้วยนะทุกคน
สวมไปดูสวมไปดู
และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆ ที่จะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ให้ทั้งชุมชนและสังคมได้เดินหน้าต่อไป โดยมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม และวันนี้ทุกคนพร้อมจะมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา Bottleholic หรือยังครับ